สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องไตรยางศ์กันค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ผู้สอนคุณครูทิพวรรณ กลิ่นบัวหลวง ไตรยางศ์คือการจำแนกพยัญชนะทั้ง 44 ตัว โดยใช้พื้นเสียงที่ยังไม่ได้ผันด้วยรูปวรรณยุกต์ แบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 หมู่นะคะเด็กๆ ได้แก่ อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำค่ะ อักษรสูง อักษรสูงมี 11 ตัว ได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ฐอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา ศอศาลา สอฤๅษี สอเสือ และหอหีบค่ะ หลักการจำของอักษรสูงนะคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน เรามาดูตัวอย่างคำในอักษรสูงกันค่ะเด็กๆ สายหยุด สนฉัตร สเหลา สาบเสือ อักษรกลาง อักษรกลางมี 9 ตัว ได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดชดา ตอปฏัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่าง หลักการจำนะคะ ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง ตัวอย่างคำอักษรกลาง ดอกบัว ดอกแก้ว จำปี ก้ามปู อักษรต่ำ อักษรต่ำจะมี 24 ตัวค่ะ แบ่งออกเป็น 2 พวกใหญ่ๆ คืออักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำคู่จะเป็นอักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูง มีทั้งหมด 14 ตัว วิธีการจำอักษรต่ำคู่นะคะ เพื่อนซี้ใครชอบทำฟันฮะ เด็กๆสังเกตพยัญชนะที่คุณครูวงเล็บไว้ด้านล่างนะคะ ต่อไปอักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำเดี่ยวจะมีทั้งหมด 10 ตัว วิธีการจำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกค่ะ ตัวอย่างคำอักษรต่ำ แพงพวย รักเล่ มะริ ชบา อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่บทเรียนต่อไปค่ะ